เบียร์ เที่ยว งานการไม่ชอบทำ ชอบเกาะผู้ชายกิน เจ้าชู้ ไม่เคยทักใครก่อน ถ้าชอบก็ทักมานะ บุหรี่ สูบได้ทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยทักใครก่อน ก็เท่านั้นแหละ ทำไงได้เกิดมาสวย ทำงานก็เก่ง ทำกับข้าวก็เก่ง งานบ้านหลังงานเรือนเก่งทุกอย่าง มีแต่คนอยากได้เป็นลูกสะใภ้ รอการตัดสินใจหน่อยนะคะ มาดื่มเหล้าเพียวๆกันไหม ถ้ากลับบ้านไม่ไหว เดี๋ยวเราไปส่งเองนะ ข่าวดีข่าวด่วน สาวลูกครึ่งเกาหลีคนนี้ เปิดใจหาคู่ ชายคนไหนต้องการหาคู่มาสมัครได้เลยนะคะ ไม่จำกัดอายุ หาโอกาสดีๆอย่างนี้ อย่าเล่นตัวให้มันมาก น้ำมันพรายหาไม่ยาก ขอบอกเลย ตำรวจข่อยก็บ่ย้าน ทหารบกข่อยก็บ่ย้าน ทหารอากาศข่อยก็บ่ย้าน แต่ข่อยย้านทหารเรือ แม่ไม้อย่างฉันยังอวบอันเต่งตึง ยังสวยสดถึงยังเต่งตึงติดตา รูปทรงองค์เอวฉันก็ไม่เลวหรอกนะ แต่นี่พี่เผาก็เข้าตามตำรา มันดังกระดังหาเที่ยวมาลนไฟ ยังสวยสดตึงถึงจะเป็นแม่ไม้ ถ้าหากสนใจแม่ไม้จริงๆ แม่ไม้เนื้อหอมใครจะถนอมเลี้ยงดู แม่ไม้รอบรู้ใครจะเลี้ยงดูรักจริง การบ้านการเรือนจะไม่ให้ต้องตวงติง เรื่องปฏิบัติเรื่องนี้ถนัดจริงๆ แม่ไม้จริงๆ ถ้ารักจริงให้รีบมา อย่ามัวนิ่มอายรักแม่ไม้ต้องใจกล้า ถ้าหากชักช้าคนอื่นจะคว้าจะไม่ได้ชิม เจอแต่ผู้ชายหล่อๆ เมื่อไหร่จะถูกสเปคสักทีวะ ประกาศหาเนื้อคู่ ชอบกินเบียร์ เที่ยว งานการไม่ชอบทำ ชอบเกาะผู้ชายกิน เจ้าชู้ ไม่เคยทักใครก่อน ถ้าชอบก็ทักมานะ บุหรี่ สูบได้ทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยทักใครก่อน ก็เท่านั้นแหละ